CB150 นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนแฮนด์นะครับผม ตัวนี้แฮนด์เดิมก็เป็นแฮนด์อ้วนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีติดตั้งกันนะครับ ตัวนี้จะถอดปลายแฮนด์ออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาเดิมก็ใส่แฮนด์อ้วนอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับ ก็วิธีถอดนะครับผม ไขควงยัดแล้วก็อัดสเปรย์เข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม กาวจะแน่นนิดนึง ครับผมถอดชุดคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ แผงคอถอดออกหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนแฮนด์ใหม่นะครับ ถอดด้านขวานะครับผม ปั๊มเบรกนะครับ ประกับคันเร่งเดี๋ยวก็ถอดออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ถอดประกับคันเร่งนะครับผม ถอดตุ๊กตาต่อครับ เรียบร้อยนะครับ ถอดตุ๊กตาเรียบร้อย ใช้ตุ๊กตาแฮนด์เดิมได้เลยนะครับผม ใส่แฮนด์อ้วนนะครับ แฮนด์ใหม่นะครับผม ก็ใส่น็อตหลวมๆก่อนนะครับผม แล้วก็จัดอีกทีหนึ่งนะครับ mark ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับผม ยึดน็อตได้เลยครับ เทียบตำแหน่งกับแฮนด์เก่านะครับผม ทรงนี้จะเป็นทรงกลางนะครับ ก็จะสูงขึ้นกว่าแฮนด์ปกตินะครับผม จะสูงขึ้นกว่าแฮนด์เดิมนิดนึงนะครับ ก็จับถนัดมือมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องก้มหลังเยอะด้วยครับ ใส่ปลอกแฮนด์นะครับ แล้วก็วางตำแหน่งประกับนะครับผม เดี๋ยวทำ mark ไว้เจาะรูนะครับ ตรงนี้ต้องเจาะรูยึดทุกตัวนะครับผม ตัวแฮนด์ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ นี่ช่าง mark ไว้เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งยึดน็อตนะครับ จะมีตัวล็อกของประกับเดิมนะครับ ก็ยึดน็อตให้ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองครับ เจาะรูให้ตรงตำแหน่งนะครับ ดอกเล็กนำนะครับผม แล้วก็ใช้ดอกใหญ่นะครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้เอง วางให้ลงตำแหน่ง mark นะครับ ที่เราเจาะรูไว้นะครับผม เรียบร้อยครับติดตั้งไม่ยากนะครับใส่น็อตยึด ตรงนี้แฮนด์อ้วนทรงกลางนะครับผม ก็จะกว้างกว่าแฮนด์เดิมนะครับวางมือง่ายนะครับทรงก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ไม่ปวดหลังด้วยนะครับ วางแขนสบายครับวิ่งยาวๆสบายเลย เดี๋ยวมาดูช่างทำต่อนะครับ ยึดเรียบร้อยนะครับ อยู่แล้ว เดี๋ยวก็ใส่มือคลัตช์นะครับ เรียบร้อยครับผมยึดน็อตมือคลัตช์นะครับ ด้านซ้ายเสร็จแล้วครับ ด้านมือเบรกนะครับผม ตรงนี้นะครับประกับคันเร่งก็ mark ยึดตำแหน่งเหมือนกันครับ แล้วก็เจาะรูนะครับผม mark ตำแหน่งนะครับเจาะรูให้ตรงนะครับ เอาดอกเล็กนำก่อนนะครับเดี๋ยวใช้ดอกใหญ่ต่อนะครับ ครับผมดอกใหญ่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ปั๊มเบรกคืนนะครับ ยึดปั๊มคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ต่อสวิตช์เบรกคืนนะครับ อย่าลืมนะครับถอดออกใส่คืนด้วยนะครับเดี๋ยวไฟไม่ติดนะ เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้แฮนด์อ้วนนะครับ ทรงกลางนะครับยกสูงนะครับผมกว้างกว่าของเดิมนะครับวางแขนสบายขึ้นครับ นั่งไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบเยอะนะครับ ดูนะครับ กว้างขึ้นนะครับสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมขับขี่ง่ายขึ้นครับ โอเคครับอยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมยังไงสอบถามมาได้นะครับผมสินค้ามีหลายสีให้เลือกครับขอบคุณครับ